จ้ะ จ้ะ ดอกกำลังขึ้นใหม่ แต่ก็แห้งๆ หน้าฝนปล่อยอยู่ เห็ดมันปูเด้อจ้ะ ดอกนี่จ้ะ โอ้ สองดอกน้อยนะ นี่จ้ะ ดอกเดียว ได้ดอกเดียว ดอก นี่จ้ะ โอ้ย ดอกนี้ดอกงาม ดอกแรกของวันจ้ะพี่น้อง โอ้ย ทำแตกมั้ง ย่าดาวทำแตกไต ไม่เห็นนะ ดอกน้อยเขาจ้าดาวทำแตก แต่ตะขา นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามดอกแรกของวันด้วยจ้ะ เห็นหมู่ก็อีกตรงนี้อยู่ สองดอกนี่ สองสาม นี่จ้ะ ดอกน้อยจ้ะ แต่ก็พอเอาได้นะ นี่ดอกน้อยก็ อีกดอกหนึ่งก็พอเอาได้ พี่น้องเห็นไหม อาจจะบังหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ มาแอบป่าอยู่นี่ แล้วก็ตรงนี้จ้ะ พี่น้องเห็นไหม เก็บกันเลยจ้ะ มันชันด้วยจ้ะพี่น้อง เอายากหน่อยก็จะว่ากันด้วยจ้ะ แต่พับไม่ทัน นี่จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ คือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ก็แดดมีตอนช่วงบ่าย ก็พากันออกมาหาเก็บเห็ดมาจ้ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาหาเก็บเห็ดมันปูนอร์เวย์กับย่าดาวกันเด้อจ้ะ มา มา มาจ้ะพี่น้อง ก็เห็นแล้วจ้ะ ก็พอได้เบิ่ง นี่จ้ะ ก็ยังเหลือตาก็ยังเก่านะจ้ะเนาะ นี่เขาดึงเราดึงนี่ แล้วก็เราก็เอา หน้าเทศขึ้นใหม่เขาก็รู้จ้ะ เดี๋ยวเรายังรู้เนาะพี่น้องเนาะ พูดไปได้นะย่าดาว เอาสนุกกันจ้ะพี่น้อง แก้เหงา แก้เหงาไปเรื่อยเปื่อยแป๊บ อยู่ก็เหงาเหงาเบื่อเบื่อจ้ะพี่น้อง ออกมาเก็บเห็ดได้ เอาดอก 10 ดอกก็พอได้กินเนาะ ถึงหน้านั้นได้จ้ะ แต่ว่านี่ก็เห็ดเลือกออกใหม่ก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้จ้ะ ดอกแต่ดอกน้อย นี่ มานี่ ดอกยังน้อยอยู่จ้ะ คัดเอาเนาะ คัดเอาจ้ะ มา โอ้ย ถูก แตกเลย แตก ถูกแล้วก็เอาซะ เหี่ยวก็เอา ดอกน้อยเลย เอาจ้ะ โอ้ย คัดเอา คัดเอา แมงก็หลายคือเก่าจ้ะ นี่ดอกน้อยคนนี้ เก็บไว้ก่อน <laughs> มันจะหายากจะแตกเนาะ เฮ้ย จ้ะ ดอกน้อยดอกนิด เอาได้จักดอกไหม เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะ จะไว้ก็เป็นเชื้อ ดอกใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่สำหรับป่านี่นะจ๊ะ ขาพอใช้ได้อยู่ ไม่ยาวแต่ก็พอได้กินเนาะ นี่มาตรงนี้ นี่ตัวน้อย ถูกดอกน้อยจ้อย แต่ก็เอาไม่ได้ เอ้ยเนาะ อยู่ลึกๆจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย คนนี้ขางามจะเก็บ เป็นขางามที่สุด เอ้ย แมงก็หลายหลายด้วยจ้ะ โอ้ย ถูกแล้ว เอาสักก่อน จ้ะพี่น้อง อยู่ลึกๆเลย เห็นไหมจ๊ะ <laughs> เอายากหน่อยเด้อ เอ้ยเนาะ น้องเอ้ย พาพี่น้องเก็บเห็ดแต่ละดอกก็ยากๆเนาะ ย่าดาวเนาะ บ่เหมือนทางอื่นเขาเนาะจ้ะ ก็ได้เก็บพี่น้องเอ้ย เก็บแก้เหนื่อยกันจ้ะ หลังที่เก็บตรงนั้นแล้วก็เดินมาอีกนาน ไม่ใช่เดินไกลนักเด้อจ้ะ แต่มันขึ้นเขาเลยเหนื่อยสัก พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่ก็ว่าอยู่ มันเคยขึ้นอยู่นะ มันเคยขึ้น ทำไมไม่ขึ้น ขึ้นแต่ตั้งนั้นนะ แล้วก็เคยขึ้นอยู่เลาะทางเนาะ เอ้ย ดอกน้อยพี่น้อง เอาอยากแตก เอาไม่ได้ แตก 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 ขาสั้นๆ โอ้ย ไม่ได้ เอาเถอะจ้ะ อู้ แมงวันก็ได้เนาะ กำลังขึ้นจ้ะ นี่จ้ะ กำลังจะขึ้น นอร์เวย์ทางเหนือเนาะจ้ะเนาะ มันก็ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ก็ถือว่าได้กินได้นั่นอยู่จ้ะเก็บพี่น้อง มันเป็นนอร์เวย์ทางเหนือด้วยจ้ะ อุ้ย ขอทิ้งสักก้อนนี่ ข้างล่างสักก้อน บางทีก็สายกล่องเร็วไปเนาะ โอ้ย ถูกแล้ว ดูแล้วจะใหญ่ไม่ได้ดอก แล้วก็เอาไม่ได้ นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยปิด เดี๋ยวเฮ็ดใส่ตะกร้าก่อน โอ้ นี่อีกจ้ะ นี่อีกจ้ะ มันบัง เฮ็ดสองเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ มันยังไม่ใหญ่เลยจ้ะ เห็ดกำลังที่ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บเอาคือเก่าเนาะจ้ะนะ มาแล้ว เป็นลาไหม เป็นลาก็เก็บ เก็บเอาคือเก่า จ้ะ มาแล้วก็เลือกเก็บก่อน ดอกพอได้ แต่ ลุกมาอีก จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เห็ดจ้ะ มาเก็บนี่กันเนาะ นี่เห็ดนี่ในหลืบนี่จ้ะ เอาสักก้อน อยู่ไกลตาเห็นไหมจ้ะพี่น้อง เห็นไหม เอาสักลูกหนึ่ง โอ้ ตรงนี้ก็สัก อยู่ไกล โอ้ย นี่หลืบนี่เลยจ้ะพี่น้องนะ ตรงนี้อีก โอ้ ได้เพิ่มกันไป หญ้าแข็งก็ดึงไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บังเด้อจ้ะ บังเด้อจ้ะ หญ้ามันแข็ง ไอ้ต้นไอ้บลูเบอร์รี่จ้ะ บังเนาะ พี่น้องเห็นไหม อาจจะบังหน่อยเด้อจ้ะ จ้ะ หัวเข่าเกือบทับไปตรงนี้ โอ้ เห็ดขึ้นใหม่ วันไปปั้นให้คุณปู่กินเถอะ อร่อยใหญ่เลย จ้ะ พี่น้อง จ้ะ พี่น้องเห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไม่ค่อยถนัด นี่ เป็นดินเป็นดอน เอาค่อยเอาออกกันเนาะ นี่ก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง ย่าดาวเก็บเมื่อกี้นี่แหละ มันอยู่ข้างบน นี่อยู่ข้างล่าง ชัดไหมพี่น้องเอ้ย คือมืดแท้ แต่คุณปู่มาแล้ว เฮ้ยยา โอ้ย แตกพี่น้อง ปู่ก็เอาเห็ดจากย่าดาวเก็บได้เมื่อกี้ ขึ้นไปตัดขาแล้วจ้ะ ย่าดาวก็เก็บต่อทางนี้ โอ้ย มันก็จิลึกๆนิดหน่อย เอามาไป นี่จ้ะ เดินวนไปวนมาก็มาเลาะเก่านี่แหละเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากเดินมาอีกไกลเติบ ข้ามทุ่งข้ามภูเขามานี่จ้ะ มันกำลังออกนี่จ้ะ พอได้หายเหนื่อยอยู่จ้ะ ที่มาได้นี่ก็อาศัยลูกป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ทำไมมันมืดเนาะจอ ปรับไม่เป็น ให้มันสว่างแล้ว ใส่ตะกร้าไปกันเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย น้อยๆ ไม่เอาเนาะ อันน้อยๆหลายก็ได้เนาะ ไว้ก่อนเนาะ ดอกน้อยเอาไว้จ้ะ เอาดอกใหญ่ก่อนเนาะ โอ้ย ไม่ดูจ้ะ บอกคุณปู่จะเดินลงมา Du kan sitte hvis du vil, bare vente for linse. นี่จ้ะ นี่จ้ะ ถ้าเราไม่รู้จักก็ไม่ได้ดอกเด้อพี่น้อง ตั้งนี้ แต่อาศัยเรารู้จักถิ่น แอบลี้อยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะ ไอ้ต้นบลูเบอร์รี่ก็แข็งแข็งออก เด้อจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดกับย่าดาวจ้า เก็บเห็ดมันปูนอร์เวย์ เริ่มแรกของปีเด้อจ้ะพี่น้อง ยังต้นฤดูอยู่จ้ะ แต่ก็ได้อยู่ มา มา มาจ้ะ กำลังขึ้น เห็ดมันปู คุณจ้ะ มา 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 คุณจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้ะ ใครชอบคลิปเก็บเห็ดมันปูก็มาเด้อจ้ะ มาเก็บกับย่าดาวกัน นี่จ้ะพี่น้อง เจอกลุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ ชื่นใจ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ เก็บดอกนี้ซะก่อนนะ จะลืมนะจ้ะเนาะ โอ้ ชื่นใจได้เห็นเป็นกลุ่มเอง งามของปีแหละ ของวันแหละ หลังที่เดินเหนื่อยมานี่จ้ะ ดอกเขาน้อยๆเหนื่อย เก็บก่อนเดี๋ยวย่าดาวจะเหยียบเรื่องก็ตาดีอยู่ ทันเห็น ต้องรีบเก็บเดี๋ยวจะไม่ได้จ้ะ นี่จ้ะ ให้ดูเนาะจ้ะ นี่ ขึ้นมานี่จ้ะ นี่ นี่ที่ว่ากลุ่มใหญ่ของย่าดาววันนี้ จ้ะ นู่นไปนู่น พี่น้องเห็นไหมจ้ะ เก็บกันเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มาเก็บเห็ดกับย่าดาวเด้อพี่น้อง จ้ะ เอาไปให้คุณปู่ตัดตีนให้จ้ะ งาม ดอกนี่เสียแล้วนี่ เอาไปเถอะ คุณปู่ไปเลือกเอาเองแค่เนาะ โอ้ย นั่งอะไรก็เจ็บหัวเข่า เห็นไหมจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกงามอยู่เด้ดอกนี้ เห็นก็เอาเถอะ เอาเท่านั้นพี่น้องเนาะ ซ้อน นี่ข้างกันอีกดอกหนึ่งนี่ นี่อีกจ้ะ กลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามสี่ดอก สามดอกนี่ ดอกน้อยไม่เอาเนาะ นี่ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปได้เล่นซะนี่ เก็บจ้ะ คุณปู่เอาเห็ดไปทำ นี่จ้ะ โอ้ย นั่งกับกลัวทับ นั่งกับกลัวทับอันดอกน้อยมัน เห็ดกำลังขึ้นจ้ะ นั่งก็ต้องระวังหน่อย จะนั่งจะเดินก็ต้องระวัง โอ๊ย ถูกแล้ว ไม่เอาก็จักกี่ใหญ่ไม่หรอก ดอกยังน้อยๆอยู่เลย เอาจักดอกนึงตั้งน้อยคัก มันดอกน้อยๆอยู่แต่ยังไม่เพิ่งเอาเนาะจ้ะ มาพี่จ้ะ นี่ ดอกนี้เนาะ พอได้เจียวอยู่เด้อเนาะ พอแล้วเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ดูดู
โอ้
อือฮึ โอชิกดิ <laughs> ให้คุณปู่เก็บจ้ะ อือฮึ โอ้ ให้คุณปู่เก็บ คุณปู่มาเห็นพอดี ให้ก็ได้เก็บ <laughs> ย่าหาเดินดูต่อกันจ้ะทีนี้ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หลังจากให้คุณปู่เก็บตั้งนั้นแล้ว ย่าเดินหนีปู่มานี่จ้ะ เออ ดอกไม่ใหญ่ โอ๊ย เอาซะเถอะ เอายากจ้ะพี่น้อง <laughs> สั่น กล้องสั่นเลยจ้ะ ยาก เอายาก จ้ะ เอายากหน่อยนึงเด้อจ้ะ โอ้ย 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 กล้องสั่นเนาะ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆกำลังขึ้น เอาจักสองดอกก่อนเถอะ นี่ก็เอาของปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ ปิดไว้จ้ะ มันก็ใหญ่ ปิดไว้ก่อน เอา ไม่ใหญ่ อันนี้เราก็เดินลงจะกลับบ้านจ้ะ มาเห็นแต่หมู่ นี่หมู่นึง แต่เขายังไม่ใหญ่ก็เลยไม่กวนดอกจ้ะ ปล่อยไว้อย่างนั้นเนาะ เห็นตรงนี้เดี๋ยวมันจะเก็บตรงนี้จักหน่อยนึง พอได้ โอ้ สูงหน่อย ไม่ว่าจะดอกใหญ่ ไหนดอกน้อย โอ้ย โอ้ย เหยียบ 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 เจอเอาจ้ะ โอ้ย ปล่อยไว้ก็ใหญ่ก่อนเนาะ ที่อยู่นี่ เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ นี่จ้ะ เก็บจากหน่อย ดอกไม่ใหญ่เท่าไรดอกจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่ อยู่กลางตะกร้านี่อีก กลางตะกร้า โอ้ย บังเลย อุ้ย สแกมเต็มไหม เก็บยากเนาะจ้ะเนาะ ห่างกันนี่ มันไกลๆ ที่ดอกงามอยู่เนาะ กล้องเก็บนี่จ้ะ กล้อง ตา โอ้ย น้องเอ้ย ไหนๆ ลึกๆ มองเห็นไหม ไม่ได้ใส่แว่นด้วยจ้ะเด้อ งูกัดใส่แว่น นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ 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 นี่จ้ะ นี่ก่อนกลับบ้าน เก็บคัดเอา เก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ชื่นใจพอได้กลับบ้าน ก่อนกลับบ้านจ้ะ คัดเอา โอ้ย ออกมาก็มีแตกด้วย แตกเลยจ้ะ คัดเอา คัดเอา Skal du gå litt lang? Se hele kroppen. Det er også men små nok. ที่ไปจัดที่นี่ เนี่ย nok. ฝนก็เริ่มละเม็ดนึงจ้ะ เห็ดอยู่กับทาง เก็บเอาจักหน่อยกันนะจ๊ะเนาะ เราก็กำลังกลับบ้านจ้ะ อยู่กับทางเลย นี่จ้ะ ได้ดอกนึงทำแตกนี่ อันนี้เอาก่อน นี่อย่าแตกอีกนะ แตก แตก นี่จ้ะ แต่ยังไม่ทันใหญ่เลยจ้ะ แต่ก็จะคัดเอา โอ้ย Kan du plukke der? Vet du hva? บอกคุณปู่เก็บข้างๆ นี่ได้ไปเร็วๆ ค่ำแล้วจ้ะ 6 โมงแล้ว มันฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนด่า Ving, var det vinglukke? Som vi kan. จ้ะพี่น้อง เลือกเอาจ้ะ ดอกน้อยๆ เราก็ไม่เอา เอาได้ ว่าละ vinglukke. ดอกน้อยๆ มีหลายอยู่แต่มันยังน้อยอยู่จ้ะ ให้คุณปู่เก็บก็ไม่เห็นดอก ปู่เก็บก็ไม่เห็นจ้ะ ย่ามาซ้ำปู่ นี่เห็ดไอ้นาแล เห็ดไอ้นั่นจ้ะพี่น้อง นี่งามจ้ะ เก็บใส่ตะกร้าไปเรื่อยๆ ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานของวันนี้ได้แค่นี้ละจ้ะ เดินตั้งหลายชั่วโมง แต่ก็ดีได้ออกกำลังกาย ถึงเฮ็ดไม่ได้มาก แต่ว่าก็ไม่ต้องทำเยอะจ้ะ เพราะคุณปู่ก็ตัดขาให้แล้ว ย่าก็ไปตัดขา แต่อันที่เก็บกันที่องค์มาจากเขานี่ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ คลิปเก็บเห็ดมันปูวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้า กล่าวคำลา สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดวันนี้จ้ะ เห็ดวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละได้จ้ะ นี่อีกตะกร้าหนึ่งพี่น้อง นี่ประมาณนี้จ้ะ กางกล้องไม่ได้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเด้อจ้ะ นี่ โอเคจ้ะ จ้ะ